สวัสดีครับ มาเจอกับอาจารย์รองอีกแล้วนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็จะเป็นในส่วนของทักษะการเซตหรือว่าทักษะการเล่นสองมือบนของกีฬาวอลเลย์บอลนั่นเองนะครับสำหรับทักษะนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นทักษะที่ยากและก็ จะเป็นในส่วนของการเล่นในจังหวะที่2ของการ เล่นกีฬาวอลเลย์บอลนั่นเองนะครับนักศึกษาในส่วนของกีฬาวอลเลย์บอลการเซตนะครับก็จะมีในส่วนของเซต A เซต B เซต A เซต B จะเป็นการเซตหัวเสานั่นเองนะครับหัวเสาข้างหน้านะครับ และเซต C กับ D นะครับจะเป็นการเซตไปข้างหลังนั่นเองนะครับในส่วนของการเซตหัวเสาของกีฬาวอลเลย์บอลนะครับสำหรับหัวใจสำคัญของการเซตนะครับหรือว่าการเล่นลูกสองมือบนของกีฬาวอลเลย์บอลจะเป็นหัวใจหลักและก็จะเป็นเกมรุกที่จะทำให้ ผู้ตบได้ทำคะแนนได้ดีนะครับในส่วนของทักษะการเซตของกีฬาวอลเลย์บอลนั่นเองนะครับนักศึกษาเดี๋ยวอาจารย์จะสอนในส่วนของ การทรงตัวหรือว่าการวางมือหรือว่าการส่งแรงของกีฬาวอลเลย์บอลในการเซตนั่นเองนะครับนักศึกษาและก็หลังจากนั้นจะตามมาด้วยในส่วนของรูปแบบฝึก โอเคครับมาดูในส่วนของการทรงตัวนะครับการทรงตัวมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับการยืนเท้านำเท้าตามนะครับนักศึกษาใครถนัดขวาซ้ายขึ้นนะครับใครถนัดซ้ายขวาขึ้นนะครับในส่วนของการยืนเท้านำเท้าตามหลังจากนั้นแยกเท้าหนึ่งช่วงไหล่นะครับเหมือนเดิมย่อนะครับอาจารย์ขออนุญาตเฉียงนะครับย่อนะครับ น้ำหนักที่ปลายเท้านะครับแขนทั้งสองข้างนะครับให้อยู่ระดับหน้าอกในการทรงตัวของ การเซตนั่นเองนะครับนักศึกษาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองอีกครั้งหนึ่งในส่วนของ การทรงตัวนะครับแยกเท้าหนึ่งช่วงไหล่นะครับนักศึกษานะยืนเท้านำเท้าตามนะครับในส่วนของการทรงตัวนั่นเองนะ น้ำหนักที่ปลายเท้าก้มตัวลงนะครับโอเคแขนทั้งสองข้างยกมาเหนือระดับหน้าอกนั่นเองนะครับในส่วนของการทรงตัวของ กีฬาวอลเลย์บอลนะครับ โอเคนะครับมาดูในส่วนของการวางมือนั่นเองนะครับ สองนะครับหลังจากที่ลูกเคลื่อนมานะครับให้เราทำมือเหนือศีรษะนะครับสัญลักษณ์มือของเราก็เปรียบเสมือนใบโพธิ์นะครับนักศึกษาดูนะนี่ใบโพธิ์นะครับ นี่ใช้บริเวณไหน ในส่วนของ ลูกจะมาสัมผัสก็จะเป็นนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนั่นเองในการบังคับบอลนะครับในส่วนของการ วางมือนะ โอเคยกมือให้เรายกมือเหนือศีรษะห่างจากหน้าผากของเรา 20 เซนติเมตรนะครับนักศึกษานะนี่ดูข้างๆเลยนะครับให้เราทำมือเหมือนใบโพธิ์นั่นเองนะครับให้เราตามองผ่านช่องของ มือของเรานั่นเองนะครับในส่วนของการเซตบอร์ดนะครับ โอเค ข้อศอกของเรานะครับทำมุม 45 องศานะครับข้อศอก 45 องศา ห่างจากหน้าผากของเราในการทำมือนะ 20 เซนติเมตรหน้าผากกับมือนะครับให้เราห่างนี้ 20 เซนติเมตรนั่นเองนะครับสำหรับการวางมือของกีฬา วอลเลย์บอลนะครับเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งในส่วนของ การวางมือนะครับ เมื่อลูกบอลมานะครับให้นักศึกษายกแขนทั้งสองข้างเหนือหน้าผากนะครับให้ห่างจากหน้าผากประมาณ 20 เซนติเมตรนั่นเองตาเรามองผ่านช่องที่เรา วางมือนะครับสัมผัสนิ้วโดนบริเวณตรงไหนนะครับอาจารย์บริเวณนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนั่นเองนะครับในส่วนของการเซตบอลนะ ข้อศอกทำ 45 องศานะครับในส่วนของการเซตโอเค นะครับมาดูในส่วนของการส่งแรงนะครับให้นักศึกษาได้สัมผัสมือสัมผัสนิ้วของเราให้ได้มากที่สุดนะครับในส่วนของการเซตโป้งชี้กลางนะครับเป็นตัวบังคับบอร์ดนะครับโอเคใช้อะไรบ้างในการส่งแรงนะครับตั้งแต่นิ้วของเรานิ้วข้อมือข้อศอกหัวไหล่นะครับแล้วก็ลำตัวเข่าและก็ข้อเท้าของเรานั่นเองนะครับในการส่งแรงหรือว่าเซตบอลขึ้นไปนะครับในส่วนของทักษะการเซตหรือว่าการเล่น2มือบนนั่นเองนะครับสัญลักษณ์ของการเซตนะครับให้นักศึกษาเปรียบเสมือนใบโพเลยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับในส่วนของ การเซตนะครับใบโพ โอเคนะคะคราวนี้มาดูในส่วนสำหรับคนที่ไม่เป็นนะครับนักศึกษาให้เราเริ่มจาก ความคุ้นเคยของมันก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดู1นะครับให้นักศึกษา แยกเท้า1ช่วงไหล่นะครับแยกเท้าเสร็จปุ๊บให้นักศึกษาก้มลงไปอันนี้จะเป็นการโยนบอลลงสู่พื้นนะครับโอเคแยกเท้าปุ๊บ ก้มลงไปคราวนี้โยน2โยนบอลลงสู่พื้นนะครับแล้วก็ให้บอลเด้งให้บอลเด้งลงสู่พื้นและให้เราใช้ นิ้วในการเด้งบอลลงไปนะครับในส่วนของ การโยนบอลลงสู่พื้นนะครับประมาณนี้นะครับนักศึกษานะไปเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เป็นนะครับให้นักศึกษาลงพื้น1ครั้งก่อนแล้วก็จับนะครับ2ครั้งก่อนแล้วก็จับ ไปเรื่อยๆเลยใช้ปลายนิ้วในการสัมผัสบอลนั่นเองนะครับนักศึกษานะโอเคอาจารย์หันข้างให้ดูไปปล่อยบอลลงไป1แยกเท้าก้มตัว2โยนบอลลงสู่พื้นนะครับและให้บอลเด้งขึ้นมาโดยใช้ปลายนิ้วของเราได้สัมผัสนะครับโป้งชี้กลางนั่นเองในการบังคับบอลแล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคนที่ไม่เป็นนะครับตรงนี้ให้เราได้ฝึกแบบนี้ไปก่อนนะครับไม่ต้องขึ้นฝึกโยนขึ้นข้างบนก่อนให้เราลงสู่พื้นก่อนนะครับนักศึกษา นี้นะครับ โอเคนะครับมาดูรูปแบบฝึกที่2นะครับ จะเป็นในส่วนของการฝึกแบบน็อกเอาท์นั่นเองนะครับนักศึกษานะ1ให้นักศึกษายืน ห่าง1ช่วงไหล่เหมือนเดิมนะครับให้นักศึกษายืนเท้าคู่ขนานเลยนะครับแล้วก็2ให้นักศึกษา เด้งบอลไปโดนฝาผนังนะครับเด้งบอลโดนฝาผนังแล้วส่งไปยัง ผู้ อาจารย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เด้งไปนะครับใช้ เหมือนเดิมนะครับนักศึกษาใช้3ใช้สัมผัสโดยการให้นิ้วของเราได้สัมผัสบอลนะครับแล้วก็4ให้เราฝึกไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับตามมือบอลโอเคเดี๋ยวเริ่มกันนะครับไปที่1ก่อนปุ๊บ ปุ๊บเด้งบอลไปปุ๊บ หลังจากนี้ต่อเนื่องเลยนะครับ โอเคนะครับให้เราแยกเท้าหนึ่งช่วงไหล่นะครับแล้วก็เด้งบอลไปกระทบฝาผนังนะครับใช้ ปลายนิ้วสัมผัสบอลให้ได้มากที่สุดนะครับในส่วนของ การน็อกบอลนะครับ โอเค ปึ๊บ แล้วก็จับนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับโอเคทำนะ1 2 3ก็จะหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราได้แล้วนะครับไปเลย1 2ใช้นิ้วนะครับ3นิ้วนะครับของเรา ไปเรื่อยๆเลย ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆเลย โอเคนะครับในส่วนของทักษะการเซตวันนี้นะครับหรือว่าเรียกอย่างว่าการเล่นลูกสองมือบนนะครับมันเป็นทักษะที่ยากและก็ทุกคนจะไม่ค่อย เล่นกันนะครับในส่วนของทักษะนี้นะครับอาจารย์ก็คงหวังว่านักศึกษาคงจะฝึกปฏิบัติได้อย่าง ดีและก็ถึงแม้จะไม่ได้ มากนะครับแต่ขอให้นักศึกษาได้พยายามฝึกนะครับในส่วนของทักษะการเซตนั่นเองนะครับโอเคหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนอกจากคำว่าสวัสดีครับ